ค่ะก็เป็นแปลงนาที่ใช้ปุ๋ยตาหนึ่งอินทรีย์ดินนะคะ ที่อยู่อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะคะ เป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่ไม่ได้ใช้เคมีเลยล้วนๆแล้วไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงนะคะ เป็นอินทรีย์ 100% นะผลงานของปุ๋ยหนึ่งอินทรีย์ดินนะคะ จะให้ผลผลิตที่ดีแล้วก็รวงข้าวจะสุกสม่ำเสมอเมล็ดจะเต่งนะคะ
แล้วเลยเนาะ
แปลงนี้เป็นแปลงของคุณแม่ระดาวันนะคะ ที่ใช้ปุ๋ยตาหนึ่งอินทรีย์ดินหว่านรองพื้นก่อนปลูกข้าว จะเห็นการสมบูรณ์ของเม็ดข้าว เม็ดข้าวจะเต่ง เป็นพวงข้าวจะมีน้ำหนัก โดยเฉพาะเรื่องของเน่าคอรวงจะไม่เป็นนะคะ อัตราการใช้ก็ 50 กิโลต่อ1ไร่ ใช้เท่ากับปุ๋ยเคมีทั่วไปนะคะเป็นข้าวหอมมะลิพื้นบ้านนะคะ ที่อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมค่ะ รวงข้าวจะยาวมากๆเลย จะเห็นเม็ดข้าวว่าเต่งสมบูรณ์นะคะเป็นพวงเลย